เฮ้ย หายนี่ให้หวยกู
โอ้โหมึงตีอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ
มึงอะไรเนี่ย มึงไม่ต้องพูด
โอ้โห
เดี๋ยวกูจัดการเอง
มึงให้กูดมอะไรเนี่ย
ตอนแรกกูไม่เป็นอะไรหรอก
ครับ
อะไร
ตอนนี้กูจุกแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ลุกมาลุกมา
ผมครับ
ดึงกูก่อนเร็ว
เรื่องมากจริงๆเลยมึงรอแป๊บนึงขึ้นมา
ขอบคุณนะคะ
ทำดีๆไว้เบล
ครับพี่สาว อ๋อ
เร็วมากเจ๊คนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เป็นไรหรือเปล่า
พี่
อะไร
อะไรมันถูจมูกหนูก็ไม่รู้
มึงไล่ปั้มเขามาปะเนี่ย
เดี๋ยว พี่ มึงทำไมเนี่ย
พูดอะไรให้เกียรติกางเกงกูด้วย
ลายกระหนก
โอ้โห แดงเลยเนี่ย
เนี่ยมันลายละฮะ
แดงเต็มหลังเลย
แดง
ไล่ปั้มมาเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแดงเหรอ
แดง
ไหนดูสิ
เบลเป็นไงเพื่อน
เอสลูกพี่สิ ให้มันหายแดงเอส
เธอเธอ
เอาไป
เอสเอส โอ้โห
ฟาบาท
หุ่นมากคือกวายเบลอีกจะปลดซิปกูเลย
รุ่นนี้ยังคิดจะถอดของเขาอีกเหรอ
เอสป่ะเอสป่ะ
ครับ
เฮ้ยได้ยินมันเอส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 น่ะ
มึง
มีเบลบ้างไหม
พี่ตีผิดแล้วค่ะตีผิด
ฮะ มีมี่มาแล้ว พี่สาวมาจากปอยเปต
เออ
มาไกลจัง
ครับตมเพิ่งปล่อยมาขอบคุณมากครับ อีแต่งตัวดีๆก็ไม่ค่อยให้ มาพี่มันนั่งลำบากอะ
นั่งดีๆนะไปชี้หน้าพี่เขานะ
นี่ มึงพูดจะไม่ดูตัวมึงเลย
โอ้ย
บอกให้พี่เขาแต่งตัวดีๆดูมึงที่น่ะ
ขอบคุณครับ
อ๋อลายกระหนกซะเลย
โอ้ย
เฮ้หยอกวันนี้เขียนคิ้วทรงน้องปอยมาด้วย
อย่าแซวเพื่อนฉันนะ
ครับ เพื่อน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
อ่าขอบคุณพี่ก้อยครับ
ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีความสุข
อ๋อ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยโอ้ยพอแหละโอ้ยพอหน่อยเบล
ขอบคุณมากครับพี่ อะไร
กางเกง
ขอบคุณครับ
กางเกงฟิตสมันเขี้ยวด้วยกู
ไม่เราไม่มีอะไรทำมัวแต่มองตูดกูมั้งนะ ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอบคุณครับ เอาอย่างนี้โอนเข้าบัญชีเลยไหม
เออ
หยอกหยอกหยอกขอบคุณครับ ขอบคุณพี่กิฟซี่นะครับ
เฮ้ยไหวเว้ยเบล
ขอบคุณนะคะ
หายจะมาเร่งอะไรเรากูกำลังทำการเงินกูอยู่
เออ
ไหวเว้ยกูยืนรอนานแล้ว
มาแปะไว้นะคะ
เดี๋ยวว่างหลายวันไง
กูเหงาแล้วเนี่ย
ว่างหลายวันไม่ต้องกลัวไปอยู่กับผม
เอ็งอยู่ที่ไหนอ่ะ
สะพานปลา อยู่พวกพม่าขายปลาไปปะ อย่ามาตลก
อ้าว
ยังไงอะ
นี่พระองค์ท่านมังลายอีกแล้วยังไงเหรอ
สาวต่างประเทศไม่พอใจมาปั้มในประเทศไปเลย
ตั้งแต่ฉากแรกแล้วนะ เสียท่ายืนเหลือเกิน ฉากแรกก็ตก ฉากนี้ยังมาขัดขวางความสุขอีก <laughs> ไม่เป็นไร ครั้งเนี้ย ฝากไว้ก่อนนะ
ฝากอีกแล้ว
ฝากไว้ก่อน
แล้วเมื่อไหร่เอาคืนน่ะ
เมื่อมีโอกาส มึงอีกคนหนึ่งด้วย อย่าคิดว่าอยู่กับพระเอกแล้วกูจะกลัวมึง
เอ็งอย่าเก่งกับพี่มากเอาไม้มา ถ้าเก่งมากจะเจอแบบนี้ พี่เชือดไก่ให้ลิงดู
รีบไปเสียบรรลัยได้
ทำไม
หายนิ่งตีสงอนไปแล้ว
ไป เชือดไก่ให้ลิงดู
เดี๋ยวเจอกัน ไปเลย ปอกขวัญเขาก่อน
โอ้ยสวัสดีครับคุณ
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ
ถ้าหากว่าไม่ได้คนมาช่วยเอาไว้ อื้อหือ ไม่ได้คนมาช่วยเอาไว้พวกฉันสามคนต้องแย่แน่ๆเลยนะจ๊ะ
ก็ไม่แปลกใจเลยที่พวกมันไล่ปั้มมาก็คุณสวยขนาดนี้เป็นใครก็ปั้ม หมายถึงชุดสีฟ้านะ แล้วไม่เคยเห็นคุณมาก่อนเลย คุณน่ะชื่ออะไรและเป็นคนที่ไหน
อ๋อ ฉันน่ะไม่ชื่อว่ามะยง
เอ้ ย เดี๋ยวสิ เปลี่ยนชื่อก่อน
อ๋อ
เปลี่ยนก่อน
ฉันมีชื่อว่ามะขินจ้า ฉันเป็นคนกะเหรี่ยงจ้า
มะขินเป็นคนกะเหรี่ยงเฮ้ย ชุดสีฟ้าเนี่ยเขาเป็นคนกะเหรี่ยง
มาจากดอยกะเหลี่ยงแล้วจ้า
เออ
และเธอสองคนหลังมาจากดอย
หนูเป็นกะหรี่
ไอ้ กะเหลี่ยง
กะเหลี่ยงค่ะลิ้นมัน
กะเหลี่ยงจ้ะ
ค่ะ
พันไปนิดนึงขอโทษกะเหลี่ยงเหมือนกัน
แล้วคุณเข้ามาที่ตองอูเนี่ย คุณมาทำไมมีธุระอะไรเหรอ
ก็ที่ฉันเข้ามาที่นี้น่ะ ฉันน่ะมาตามหาแฟน ทำไมเล่า
ไม่มีสิโสด
เอ้า
นี่ ดูทรงเขาสิผู้ชายคนนี้ดูสายตาเขาสิโอ้โห ดูสายตาที่เขามองมะยมสิ
ทำไมไง
แสดงว่าผู้ชายคนนี้จะต้องมีใจแน่นอนและอีกอย่างหนึ่งนะดูแล้วเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาในเมืองนี้แน่ผู้ชายคนนี้จะต้องช่วยให้เราเจอพี่กล้าได้แน่
ใช่
ถ้างั้นมะยมต้องบอกเขาอย่างอื่นใช่ไหม
ใช่
ก็ได้จ้ะ
เอามาพี่พี่
อ๋อคือว่าฉันมาตามหาพี่ชายนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
มาตามหาพี่ชาย
ใช่
ในตองอูนี่ถือว่าเจอเราในโชคดีแล้ว เรามังลายเป็นศรีอยุธยาของเสด็จพี่มังสุรราช
เป็นเจ้า เป็นเจ้า หม่อมฉันไม่นึกเลยว่าเจ้าเขาจะแต่งหน้าแบบนี้
ดูลักษณะแล้วบอกแล้วลักษณะ
ว้าวทรงจืดชืดมากเลยเพคะ
เอ่อ
ฝนมันตกข้ารีบ
คนนี้เป็นเจ้าแล้วคนนู้นเป็นอะไรเหรอพี่คะ
เราเป็นเจ้า
เพคะ
คนนี้เป็นคนแทง
ไม่ใช่การพนัน ข้าพเจ้าอุปราชลานองนะ
อุปราชลานอง
อุปราช
กูว่าเหมือนสัตว์ประหลาด
เป็นคนตรวจตานาเขตต้องพึ่งเขา เขาเป็นคนตรวจตราได้ดีมากแต่เจ้ายืนขึ้นเถอะไม่ต้องนั่งหรอกแล้วข้าได้ยินว่าอะไรมีแฟนอะไรมีแฟนหรือยังอะ
เพคะ
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีเลย
อ๋อ ยังยังไม่มีเพคะ
ยังไม่มีแฟนเหรอ
โสดหมดเลย
เฮ้ย ไอ ไออุปราชลานอง มันจะปรากฏมิดแกนเนี่ย นี่เด้
มีเรื่องอะไรหรือ
มึงรอบไหนเนี่ยมึงใส่ชุดนี้รอบไหน
อย่าไปใกล้คนดูจริง
ฮะ
อายแม่เขามั่ง
เราเจอผู้หญิง
ก็ไปเกี่ยวเขาสิ
แต่ว่าเราอะอยากจีบเขาแต่เราจีบไม่เป็นว่ะ
เห็นไหมเนี่ยเจ้าภาพมองกางเกงน่ะ อยากได้มั้ง ก็เข้าไปจีบเขาเลย
ข้าจีบไม่เป็น
เอาอย่างนี้เดี๋ยวลานอง
ถ้าจีบเป็นมีแฟนไปแล้ว
อุปราชลานองสอนจีบ
อุปราชลานอง
ครับผม
เอ็งสอนเป็นเหรอ
เอาเป็นที่
เอ็งสอนได้นะแล้วข้าต้องทำยังไง
อ่า พูดตามผม
ได้เลย
เชื่อผมเถอะขนาดเมียผมยังยุให้มีผัวยามได้เลย
เมียไปมีผัวใหม่ แล้วมึงไปตามกลับมา
ไปคุยกับมัน
ใช่ไหม
เฮ้ยไม่ไม่ไม่มีไปที
อ๋อ อ่ะแล้วข้าทำไง
โดนแน่โดนแน่เดี๋ยวคุยคุยเขา
เอาเลยนะ
อย่าเพิ่งเอาที่คุยก่อนที่ อย่าเพิ่งเอาอกเอาใจกันคุยค่อยประเล้าประโลมไปเรื่อยๆพูดตาม
พูดตามนะ
ไม่ต้องอันนี้ผมไอ
<coughs> อ๋อ
สวัสดีครับคุณคนสวย
อุ้ยต้องทำเสียงหล่อด้วยเหรอ
เอาเสียงหล่อสาวชอบ
เอาใหม่
สวัสดีครับคุณคนสวย
สวัสดีครับคุณคนสวย
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่า
ไม่ทราบว่า
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ มะขินจ้ะ
มะขินเหรอ
มะขินเหรอ
มะขินชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ
เอาไอ้ควาย เขาก็บอกมึงแล้วมึงเนี่ยมาใหม่ตลอดนะ
มันเป็นสไตล์ไง
อ่ะ
มะขินชื่ออะไรอ่ะ
มะขินชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อชื่อมะขินจ้ะ
ก็ถามเล่นๆก็ถามเล่นๆน่ะ
ไปกินข้าวกันปะ
ไปกินข้าวกันปะ
โอ้ดีเลยจ้ะ
ไปกับผมไม่ต้องกลัวอด
ไปกับผมไม่ต้องกลัวอด
เช้าฟาดผักฟักกินฟาดฟักผัด เช้าฟาดผักฟักกินฟาดฟักผัด
เช้าเช้าฟาดผักฟักกินฟักฟักผัด
ทานเสร็จแล้วจานไม่ต้องล้าง
ทานเสร็จแล้วจานไม่ต้องล้าง
ผมล้างให้
เดี๋ยวผมล้างให้
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ให้เขากินชามซุปเปอร์แวร์ได้ไหม
เอาไหนๆจะเลี้ยงแล้วก็ต้องกินดีๆชามเขียวเขียวคว่ำ บอกแล้วอย่าหยุดงานบ่อยอะ
อ่ะ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ทานเสร็จแล้วจะพาไปดูหีบ
ทานเสร็จแล้วจะพาไปดูหีบ
อุ้ยมีหีบด้วยอ่ะ
มีทั้งหีบใหญ่หีบเล็ก
มีทั้งหีบใหญ่หีบเล็ก
ค่ะ
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหีบ
หีบหนี
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหาย เอา
หีบมากมีหนีหีบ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 อ้าว
หนีบ หนีบก่อนเออ
พี่เจอ
หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหาย
หีบมากมีหนีหีบหนีบหีบหีบ พอ
พี่ขาเลิกหนีบหีบกันเถอะค่ะ
คุณพอ
โอ้ย
มันไม่ได้
หนีบหนีหายเอาไปท่อนสามเลย
เอาไปท่อนสามเลย
เออมีหนีหนีบหนีหายเห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมาย
มึงก็จะหมกมุ่นอยู่กับอีหีบหนีบเนี่ย
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา
มาขินครับ
มากินครับ
ค่ะ
ผมเป็นคนจนคุณรักผมได้ไหม
ผมเป็นคนจนคุณรักผมได้ไหม
โอ้ค่ะ
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ เออ
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ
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 คนจนละมีสิทธิ์ไหมครับคนจนละมีสิทธิ์ไหมครับมีงานให้ทำไหมครับ ปริญญาไม่มีแต่มีดีนะครับมีดีมีดี
ฮะ
มีดีเออ
ในหัวไม่ได้คิดเรื่องนี้
นี่ไงจะเข้าเพลงแล้วจะเข้าเพลงแล้ว
อ้าวมา
เออคนจนละมีสิทธิ์ไหมครับคนจนละมีสิทธิ์ไหมครับมีงานให้ทำไหมครับ ปริญญาไม่มีแต่มีดีนะครับว่าใจก็เลยมามาว่าใจก็เลยมา
มึงนี่นะกู กูขอร้องแล้วขอร้องอีกมึงมาใหม่ๆตลอด
นะ ก็เลยอยากให้ทำอ่ะ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ น้องชอบน้องชอบ
เอามาอีก
เมื่อกี้อยากดูไหมครับ
คะ
นั่นไงเขาอยากดูไง เอาเลยท่าเต้นท่าเต้น
ถ้าเต้นไง
คนจนละมีสิทธิ์ไหมครับคนจนละมีสิทธิ์ไหมครับมีงานให้ทำไหมครับปริญญาไม่มีแต่ไม่ดีนะครับว่าใจก็เลยมามาว่าใจก็เลยมา
ได้ไหมคะ
เร็วๆเข้ารองเท้าล่วงแล้ว
ยัง
หายนี่ทรยศต้นตีนตัวเองซะแล้ว
เราต้องทำจริงนะเนี่ย
อ่ะทำมากินชอบอย่าทำหน้าแหย่ดิ
เองไอ้
เอาเอาเอา
สวยห่าเอ้ยมันเสียไปหมดกูไม่
เอาดิ
ให้เอาเลยลองดู
เต้นไม่ค่อยจะเป็น
น่าสู้นะ
ให้ทำอีกรอบนึงเดี๋ยวเพิ่มท่านะ
ไม่เอาทำเอง
เอาข้างล่างเตรียมกล้องไว้ให้ดีเลยนะคะ
เอานะ เอายัง
เอาเอาเลย คนจนเออเดี๋ยว
เอานะ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ
ไปไป
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ
ไปไป
ป่าลิญญาไม่มีแต่มีดีนะครับ
เออ เอา
วัดใจกันเลยไหมฮะวัดใจกันเลยไหม
เอาแม่กลัว กลัวเอ็นะ รุนแรงอ่ะ
เพิ่งหัด
โอ้แม่ว่ากลัว
ไม่ต้องเลย เสื่อมเสียตลอดมึงเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาคุณไปเจอพี่ชาย
ครับผม
จะตามหาให้ทั่วตองอูเลยแต่ถ้าคุณเจอพี่ชายแล้วคุณต้องรับรักผมนะ
ได้เลยค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณวัดใจกับผมเป็นไหม
ไม่เป็นไรค่ะฉันไม่สะดวกเท่าไหร่
อ๋อ
อ่ะเราก็
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมพาไปนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูในวิธีการจีบอะ
อันนี้คือท่าเต้นเหรอ
ครับ ลำด้วยลำด้วย
ไปเดี๋ยวพา